Home, I got the munchies, binge on all my Twinkies, throw up in the tub, then I go to sleep. And I drink up all my money, tasting kinda lonely. You're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind. High all the time.
เอาก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ใน MR Channel นะครับ ก็ตอนนี้ก็มารีวิวเซิร์ฟผมนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนชื่อใหม่เลย เซิร์ฟชื่อว่า Minecraft PE และ SAFF นะครับ ก็มียศ ผมก็มารีวิวเซิร์ฟนี้แหละ เดี๋ยวผมจะเอาเซิร์ฟไว้ใต้ลิงก์นะเนี่ยตัวผม ก็ ถ้าใครอยากมาดูได้สามารถมาดูอยู่ใน YouTube Minecraft PE แล้วก็เกมคุง เกมเมอร์คุง CH นะครับ ก็เซิร์ฟนี้ยังไม่เสร็จก็หาผู้นี้ฮะ ก็ปลั๊กอินผมก็ไม่รู้นะมันมีเยอะนะฮะ มีเต็มนะ มีหมดเลย แต่ว่าเซิร์ฟนี้ยังไม่เสร็จนะ ก็ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เปิดปลั๊กอินหมดนะฮะ เพราะว่าถ้าเปิดแล้วมันจะยุ่งนะฮะ มันต้องสร้างเสร็จก่อนถึงจะ แล้วก็เปิดไปเลยแล้วก็ทำเลยฮะ มันถึงจะง่ายกว่า เซิร์ฟนี้นะฮะ ก็เป็นยิ่งใหญ่นะฮะ ถือเซิร์ฟนี้ก็สนุกนะ แจกไม้ด้วย แจกแอปเปิลด้วย เซิร์ฟนี้ก็มีการแจกแอปเปิลเฮ้ย เอาเฮ้ย นี่ก็แจกดาบ นี่ก็แจก enchant กับไม้ นี่โคตรเท่เลย นี่ฮะผมก็เป็นตัวนี้นะฮะแต่ว่าผมมาเปลี่ยนชื่อว่า MR Channel นะฮะ ก็มาดูมินิเกมกันเลยนะฮะ มาอ่านกันหมดเลยฮะ แอดมีปลั๊กอินมินิเกม แต่บริการเข้า 300 AS นะครับ นั่นฮะเห็นไหมฮะ โอ้โห สุดยอดฮะ เข้าไปปุ๊บไหมเนี่ย โอ้ยผมว่าจะเล่น แต่ว่ามันพิมพ์เลยได้จริงนะครับ แต่ว่าอันนี้ถ้าอยากเล่น ถ้าอยากเลยมินิเกมอีกแล้ว 300 S มาเบอร์นี้ได้ ก็ถ้าใครชอบเซิร์ฟนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ